น้องโอ้ย
ว่างั้นลืมกด
มืด นี่ ไปเข้าไปเก็บมาแล้วเขาก็จะทำการย้อมสีด้วยค่ะ กวนสีใส่แล้วนี่นะ แต่มันร้อนเอา โอเค ไม่ได้เปลี่ยนหอดอันเสีย ภาพหนึ่งบ่ ภาพหนึ่งสักกัน
หนึ่งสอง อ่ะเริ่ม
ครับอยู่บ่
เยอะ
นี่สิทำการย้อมดอก ดอกพ่วงซุ่มนะคะดอกพ่วงซุ่มนี่งามงาม มันเป็นดอกพ่วงข้ามเอา มันสิเป็นสีม่วงคือกันตัวละบาทนี่โอ้ พี่น้องเอ้ยมันสิเป็นสีม่วงคือบาทนี่ ใส่สี ก็ได้เอาสีใส่อีกแล้วมันหันก็ได้
อยู่ในหมองตะกร้าสีชมพู
โอ้นั่นนะ
เนี่ย
ต้องเอาสีใส่อีกดินี่ มาหันก็ลืม
ทำอะไร
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ สีส่วนมาเฮ็ดตันมาเฮ็ดอันดอกไม้ขายอยู่นี่ ดอกไม้ประดิษฐ์ ลงเฟซ สายนี่สีสี
อืม เดี๋ยวย่าอันนี้
เอานี่ขึ้นก่อน
เอานี่ขึ้นก่อน
เพราะมันสีม่วงโพด
อืม อืมอันนี้ม่วงพอดีอยู่
เดี๋ยวได้พี่น้องเลยอันนี้ออกก้อนนี่ มันเสียนี่ ออกไปนี่
นี่ยัง
ทุกคนสิน้อมดอกสะแบง นั่นเป็นสี อันนี้มันสีแดงใช่ไหม เราจะย้อมให้มันเป็นสีม่วง ชมพู่อมม่วง
ชีดอกคนเดียว
ตากแห้งก่อนล่ะ
ไม่
อ้าว
ทำไปแล้วหนึ่งพวง คนเลย เอาเท่าไหร่อ้าไอ้
อืมมันหลุด
ข้าวเดียวอัน แต่ปื้อเลยบัน โอ้ม่วงบักคักไม่ใช่ตาเลยม่วงบักคักเลยบัน
ไปกับใครบ้างเนี่ย ฮะ เธอ ไปกับใครบ้าง
แล้วก็
ใจ ไปเอานี่คีบเอาก็ได้ดอก ยังดี เอานี่ลงไปไหม้เพราะไอ้นี่ บ่ม่วงปานใด
พอดี
ฮะ อันนี้ก็จะเอาขึ้นตั้งแต่มันม่วงแล้วคุณม่วงปื้อปื้อเลยแบบนี้ สีแดงก็สิเฮ็ดอยู่แต่ว่าอยากได้สีม่วงนำ นี่เอาดอกนี้ใส่นำ ลองเบิ่ง โอ้โอ้โห สีม่วงมันก็สิงาม คัก ย่อยใส่ขาข่อยปื้อ ม่วงหมดแล้ว ห้ามค่ะกันดอกเป็นอาดิ ดอกอย่างก็ดอกกัน มันผสมสีขาวมันก็สีงามไปอีกแบบเนาะ
อืม
อืมพอละ
อืม ม่วงงามส่ำนี้งาม
อืม ม่วงข้าวโพดมันคือคือโพด เป็นหลายโพดตัวนี้ หลายโพดเอาออกอีก แล้วเขาก็จะเอาดอก อันนั้นมาใส่อันนั้นเข้าเข้าห้องอัน เข้ายอมแล้วเดี๋ยวเบิ่ง